สบายดี เอฟ ซี พี่น้อง เอฟ ซี ลุงแซมเมื่อสุผู้สุคนเนาะ คลิปนี้ลุงแซมจะพามาพี่น้องมาเบิ่ง นำ นำอาจจะนองมาพี่น้องเอ้ยครัว น้ำอาจจะนองมาใหม่ฝนตกเนื้อเด้ คลิปนี้เป็นคลิปที่สองต่อจากคลิปที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งกันน้ำนี้กำลังนองมา มาเบิ่งครัว ครัวข้ามน้ำเพียง ปลาตัวขั้วนี่ก็อี
นี่น่ะนั่งฮัด รุ่นเอาวิวละ
อ่า น้ำนี่แม่นองมันน้อยๆนะเนาะ
อืม
โอ้โหน้ำนองมาพี่น้องเอ้ยน้ำกำลังนองมา ตอนเช้าบ่นองเหือ ตอนสายน้ำนองมาพร้อมหนาเบิดเห็นบ่ นี่ทางเหิง พร้อมหนาไปเบิด น้ำกระบอกห้อยใหญ่ดอก เบิ่งไอ้สูงเบิ่งเด้อน้ำพร้อมหนาเด้อ นี่
ครับ
น้ำพร้อมหนา หวมหักก็แห้งเนาะหวมมาแล้วเนาะ
อืมผมก็แห้งว่ากี่นี่ผมไม่อีก อืม
ทำไมแต่ก่อนเรามองมาใช้นะบนเวินนะทึกแล้วนะ
เออ ก็ใส่ดีโอบอลนั้น เขาเอิ่นวังมันก็มันก็หายใจสิบ่
เอ้ยมังหายนะ
อืม เอออันตราย ไปบ่ได้ว่า
ขั้วนี่ก็คว่ำแล้วพี่น้องอันนี้ มีทางใต้ มีประไพ
โอ้ยลักษณะดินน้ำชมเชยดินน้ำ อ่า เนี่ย เดี๋ยวมาเที่ยวนะ เดี๋ยวลงคลิปนะ
ผู้ใส่หมองก็บ่เห็นเนาะ จักไปอยู่ทางใด ฮะ ไปอยู่ทางใดฮะ
ว่านี่มันเป็นหน่อยๆเลยนะ ว่าคนต่ำๆเลยสูงขนาดเลยมันยัง
ตี
มาดรวมกัน
รถ ซิ่งต่างเขาก็ไปนี่บ่
เนี่ย รถสูงตั้งเขาตั้งนำมันไปนี้แล้วเพราะว่ามันกว่า
มา
ชาวนาเอกชนชาวนาเฮ็ดครับผมรวมเอาเงินส่วนตัวหากันเฮ็ดนี่
มาตรฐานแล้วบ่
เป็นมาตรฐานอยู่รถฟอร์ดรถซิงต่างเขา
รถฟอร์ดก็ไปนี้
นะ
รถฟอร์ดก็ข้ามนี้
เออรถฟอร์ดก็ข้ามนี้
ว่าควรนี่ทนทานเนาะรถฟอร์ดก็ข้ามได้พี่น้อง
แล้วก็รถซิงต่างเขาก็ข้ามนี้ มันเป็น
รถซิ่งรถฟอร์ดข้ามนี้หมดพี่น้องต่างเข้ามาแต่
โอ้เอกชนออกเงินออกฮ้อนกันเฮ็ดข้ามแม่น้ำเพียง
โอ้ขั้วนี่ทนทานแท้ๆรถซิ่งก็ต่างเข้าเต็มรถก็ข้ามนี้ รถฟอร์ดรถคูโบต้าต่างเข้าก็ข้ามนี้ มื้อนี้น้ำหนอง แต่บ้านเฮาบ่ตกมันตกเหนือพุ่นติน้ำคือว่าหนองหลายแท้เอาว่า มื้อนี้ลุงแซมพาพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าติดตามลุงแซมได้เด้อพี่น้องเอ้ย ลุงแซมอยู่ได้ก็ย้อน เอฟ ซี ทุกทุกคนที่ เอ็นดูสงสารลุงแซมคันพี่น้องบ่ติดตามลุงแซมก็บ่บ่ได้อยู่นำพี่น้อง หุ่นนะนำนะ มาป่ามานาบ่ได้เอาเขาช่วยมานำ หิวเขาอึดเขา
เห็นมันนักก็ ผมเห็นบ่อเจ้า เอาไปเขา เอานักข่าวนะบ้าน
อ้าวอยู่บ้านอยู่บ้านก็เลี้ยงได้
มีเบ็ดเขาเบิ่งด้วยว่า เบ็ดเขาเบิ่งบ่ ผู้ใดนี่
คือมาเนี่ย
ได้บ่
ทันใดเราที่เขาเบ็ดเขาเบิ่ง
อ่ามึงนั่งนี่ยังมาไปเจอไปเบิ้งนะ
เอาไปว่านักข่าว
เออ
ตึกเบ็ดเขาเบิ่งเราฮึกป้าโอ้ดี
ป้าสมือแห่กระเต็มเนี่ยไอ้เนี่ยละมือนี้ให้ได้
อันนี้
เบิ่ง
ปลาซ้ำโต
เบิ่งเปิดให้เบิ่งดู
ติเบ็ดมา
เออ
เบิ่งได้บ่
ได้ปลาซ้ำโตมือเนี่ยสมือให้ได้เอาแต่อันนี้แหละว่านะ
เบิ่ง สามตัวก็เบิ่ง
นี่
อ๋อนี่พี่น้องเอ้ย้
โอ อันนี้แม่
บ้ายำนานสมือให้เสียละมือเนี่ยมันนำโหด
อันนี้แม่เขาเวียงไปตึกเบ็ดอยู่น้ำเพียง
อืม
เออว่า
<laughs>
อันนี้มันอันนี้มันเหยื่อติ
สิโอ
คิดอันเนื้อ อัน
อันนี้มันเหยื่อเพิ่น
เออเนื้อขี้ควายแดกับห้ำแด
นี่มันเบ็ด ถึงเบ็ดถึงจ้องเฮ้ย
อืมอันนี้เออคันเบ็ดอันนี้นะ
เบ็ดก็มีจ้องก็มี ขันเบ็ดขันห่มนำกัน
<laughs> เออ เวียง
อื
นาแคมตึกเบ็ด
ม นี่อีกกลับบ้านแล้ว
<laughs> ฮะ
อีกกลับแล้ว
บ่จะไปตึกอยู่หุ่น
ไปไปตึกน้ำ
ฮะ
ไปไปตึกน้ำ
ตึกอยู่หลองเม้งหุ่นน่ะนี่
นี่
มันจะไปตึกอยู่หลองเม้ง
โอ้ไกลเนาะ
อืม ตึกอย่างนี้ก็ตึกหันแล้วมันบ่ได้กิน มันบ่ได้ซุมือให้ก็ติวเอาติวเอาเนี่ย
บ่ถึกเนาะ เอ
แล้วมื้อนี้แล้วมันนำโหดนำหลายเฮีย
อ มื้อนี้น้ำลายโพดน้ำน้ำยังนองมาอยู่นี่
นำกำลังมา
อ๋อๆๆพี่น้องนำมื้อนี้เพิ่นมาตึกเบ็ดแล้วบ่ได้หลาย
เออคัน คันนำบนน้องให้ที่เขาไปเอาข้าวสวน ข้าวโพดสาลีมัก
อืมๆๆๆ
พริกมักเขืออยู่หน้าหุ่นลกนอ
นี่ ลงนา
<laughs> ที่ไปหน้าเราค้ำนำบ่ได้แล้วก็แบดตึกเบ็ดนี้
มาอัน หามักนักเห็นแต่หงเขามันสิกินข้าวซอยน้ำมันนั่นน่ะบ่เห็นมัน
ฮักก็
มักนักฮอดาว
พะเยาอืม
อืม
อันนั่น ไปเฮียงเขามาแล้ว
ติ
เฮียงฝั่งนั้นเนี่ยบ่ไปเต
เฮียงไผอะเฮียงบ่
เฮียง
มีคนบ่
มีว่า
ไผล่ะอยู่หั่นน่ะ
ฮะกะนั่นเนี่ยว่ากะบะฮ้องเป็นหอบะฮ้องนะว่า
นี่ โอ้ไปเบิ่งไปเบิ่งไปก่อนนะเด้อ
เลย
ไปกัน
คันมันแล้วก็ขามไปหน้าพอเฮาหุ่น
อือ
ไปสัมผัสเพิ่นอยู่หุ่นเลี้ยงควายเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ด
เออเอาโดยโดยโดยไปตรงนั้น
น้ำบ่ได้เฮาก็แค่ที่หอนี้แหละเนาะ
ฮะ
ไปขามน้ำบ่ได้ติ
เอาไป เอาไปบ่ได้เด้ไปหุ่นมันก็มีน้ำลึก
เลิกบ่
ลึก
เฮียงใด
ไปปะเวียงอันคันคู่บ่ห้องนั่นลึกบ่
เอาอันแห้งแล้วแหละอีหยังมื้อเช้านี้ ก็เลิกนะว่า
อ่า
ไปกินข้าวซอยพ่อน่ะไป
แห้งแล้วแหละ
ไปสิไปไปได้บ่ไปหน้าบ่ห้องเนี่ย
เข้าไป ได้ไหลแม่ว่านะก็สิได้เพิ่นมาแต่เช้าไหนเนี่ย
เอามาลูก ป่าซักลุงซักลุงซัก
เราบ่ฮู้ค่อยเซ็นน่ะ
ฮะไปสร้างลงสร้างแต่ละ
เราบ่ฮู้ อือ
เอาน้อง
ให้น้าไปแซมให้
นะ
ได้เรามาให้หูเอากันขำได้บ่เนาะไป สำบายดีเงาให้เนาะก็เห็นให้งอม
เออสบายดี
ไป
หาบาอึ้งเนาะใจนะเนาะ
เออ บ่แซ
แซ่เนาะเคยเห็นให้
อืม
ได้มาแหละไปได้มาแหละ โอ้ยแต่เช้าเห็นหลายไม่ตัวจะไปหน้าหนไปหาหัวเฮาบ่ไป
เราต้องเขา น้ำผ้าไปก่อนมั้ย
ฮะ
ไปโรงแรมล่ะข้ามไปเบิ่ง
เอาเครื่องนี้ไม่หันแล้วก็จิ
อืม
ไอ้เอาไป
เอา
ฮะ
ไปคำมันลึกมันก็ไปบ่ได้เลย
ฮะ
เนาะมันเครื่องเราเทียกโอ้
อืม
เยอะแห่เครื่องนะ
นี่
อืม
เพียงฮอดใด
ก็บ่ไปกันว่า
เพียงฮอดใด
ไปไป
น่าบ่แล้วมันเลิกนะ
เฮีย
คือน้ำมันลึกอีน้ำ
แล้วบ่ไปแหละ
โอ้บ่ บ่ไปแล้วนะ
อืม
เขาก็มาบัด
มาอย่าให้มาเห็นมือได้หลายให้นอนตึกเด็ดนะนอนติวเอาติว้เอา
โอ
เขาบ่เห็นมันละเขาก็นำทางขึ้นเขาก็ขับเมื่อบ้านเขาโอ้
ไป อืม
จำอยู่บ้านเนาะ
เราอยู่เฮือนเราคนเดียวว่า
อ๋อมันเอาโทรศัพท์มาเฮียงหน้านี่นะนะ
ฮะ
อย่าว่ามันไปซ้ำมองนะได้เนี่ย
ฮะ
มันไปซ้ำมองแล้วมันเอาเขานำไปเฮียงหน้านี้หมดเลยแต่โทรศัพท์ไปหิมไว้นี้
อืม
เออ
เอา
เห็นแต่โทรศัพท์กับของเขา
ครับ ซ้ำเฮ็ดซ้ำน้ำลวกหมอเนี่ย
เนี่ย
แน่ซ้ำน้ำลวกแน่
แม่นจ้าบุยซ้ำเสียงนี่
หือลองแม่งเบิ่งแล้วหวะ
บ่
อืม
บ่ได้เบิ่ง
มันเคยซ้ำลองแม่งน้ำลวกน้ำเฮียงเฮ้ อ๋อหนอมีว่าเขาซ้ำนี้มันสิซ้ำแล้วบ่มีบ่อนสั่งมันไปบ่ได้เลยนะ
ไปไปไป
ไป
จะมาซื้ออยู่สุยางมันเนอะ
เห็นเขาเรา
ย่างมา
แล้วอันหนทางนั้นขาดละตีนำน่ะ
เขาก็บอก ไปนำเส้นทางที่เขาน่ะมั้ยเนี่ย
เออสมาน้ำเมืองเนอะ
เออตุมาน่ะตุลัดหน้าเนี่ย
เออ
วันนี้ไปตามเส้นทางเขาไหมเนี่ย
โอ้ยขั้นมาเลยเนาะ นุ่งเครื่องอวยบุอวยฮะเขา นั่น ทึกแบดเลยค่ะ นั่นแหละ เบ็ดหกหลังเอาไว้ให้ซ้ำหลังนั่นจะไปนั่นจะซ้ำหลัง
กลับมาแล้วพี่น้องข้ามน้ำบ่ได้
ไปเอาเนื้ออยู่ฮะ
มาอีข้ามน้ำไปคนละข้ามบ่ได้
ทำน้ำบ่ได้เพราะเฮาบ่ได้เอาเครื่องมาดิ
อืม
คันว่าเฮาเพียกเบิดมันก็บ่เป็น
ยานลมกับป่านนั้น
การลมแล้วเครื่องเฮาให้หายกว่าราคาราคา
ยานลมพาพี่น้องจุ่มน้ำละตาละ
เออ บัดนี้เครื่องโทรศัพท์มันยังลงน้ำมันก็
มามือนี่ล่ะ ไม่ป่าก็ได้ไปอันนั้น
ไปไหน
ไปปักลาย
โอ้
ยามมาสั่นให้อยู่ปักลาย
นะ มาเฮี้ยงหนานะพี่น้องเอ้ย
นั่นนี่ล่ะน่ะสู้เอาเขามาเนื้อ
บ่
ดูบ่ได้กินเขาเขาเลยยังดูมีเขาด้วยวะ
<laughs> นี่ นี่กินน้ำยังนิดหน่อยหนึ่ง หัวเอาหน่อย เอาบ่น่ะพะปกช่องโจรไปจีนะ
เอาเขามาให้ดูเลย แล้วนักข่าวกินทำซะแล้ว
ก็ว่าเนี่ยโจรเอาหน่อย
ปิงเอาอืม
กินน้ำนมแดกินนั่นเนี่ย เอาอัน กาแฟมาแด
มานะกินหิวอึดเข้าพี่น้องเอ้ยมา
นี่นำนะมันตุ่ม
มาหนาอึดเข้าบ่แล้วเขาช่วยมานำ
อืม
แม่ป้าเราเอาเข้าให้อันนี้เรา
นั่นเขานั่นนี่เอาไว้หงเลยกะ
นี่ เราก็ดีแฮ่ดีว่าเอาเข้าให้
อ๋อสวัสดีไร นี่นั่นสวัสดีไรก็เขามัน
ปลาบ่เอาของเจ้าดอกปลาแต่เขาก็พอ
ฮะ
ปลาบ่เอาดอก
เอาแม่อีแม่บ่ใช่
โอ้ยเราติดอึดยังเราไปเอาถึงนี้เป็น
นี่ก็
ดี
ปะเขานะอีแม่เอาไว้ไหนล่ะนั่นฮะ
กิโล เป็นกิโลนะเรานี่ฟ้านี่ก่อน
ก่อน เอาซะปะนะ
ฟ้าไปปิงเนาะ
เอาไปซะเอาไปปิงเบิดเลยแม่ซะจี
เอานะปีกินหันนะ
นั่นซะแม่นมาตั้งจากได้ก็ได้แม่นั่นเอาดูดูดูแล้วก็เขานั่นในตู้เอาไว้นี้นะ
บ่ลึง บ่ลึง มันยังก็อย่างอ่อนๆ
ถ้ามันเบิดแหละกาเขานั่นน่ะ
เมียเรา
ทำเบิดแหละหงยางเป่าเนาะใช่ไหมเอาสงยางนี่ไปปิงเบิดนั้น
ปีกินข้าวมันนังได้หันนะบ่อยู่จ้ามัน
กินเขามันแน่
อืม
กินเขาก็
<laughs> ที่จะปิงจะเอาเบิดเนี่ยเด้อ
เออเรากินเขามันแล้วกันเร็วแล้วเนาะเนาะ
น้ำไหลมันเนี่ย
เอาขอบขอบใจ
แล้วเอาน้ำนี่ได้ป่ะเอาน้ำในหมองเขาเน่ะเห็นท้องเป่าขึ้นไม่ค่อยกินไป
โอ้น้ำมี น้ำมีแล้วเนี่ยปะ
ขอบขอบใจเด้อเอาปลาให้ลูกให้หลานเด้อให้มาสุกให้มันไปห้าต่อ
น้ำต้ม โอ้ย เอา เออ
ห้าปลาอีกเติมให้สุกให้มันอีนำไปเด้อ
อัน โอ้ยไปเฮียงมาเวียงเห็นเด้อ
ไว้เอิ้นเอา เออเออเออ
นั่งอยู่หัน
เออเอา นำไป
ไปได้ก็ไปเห็นไม่ถูกจะว่าเลยเนาะ
มีป้าเราอัน ไปตึกเบ็ดมาเราเอาเข้าช่วยให้ ลุงแซมบ่ได้กินข้าวเขาช่วยให้เอาปลาให้โอ้ดีแฮดีเราดีแฮดีว่า ไปตึกเบ็ดต่อ มาตึกเบ็ดล่ำบ่ได้ ไปห้าบอลใหม่ นี่นี่เฮียงหนา กินข้าวช่วยเฮียงหนานี้
เฮียงมาเวียงหันมาเวียงกระต่ายปะเฮาแล้ว
เนาะ
ใส่ได้เด้อ
เอาเขาบอกขอบใจเด้อป้าเด้อ
เออเออเอามันโชคดีเด้อ
เออเขาบอกขอบใจเจ้าไปหาปลาเลยมันมาเด้อ
ไปเห็นแม่ไปเห็นเขาเฮาฮอแม่ได้เด้อ
โดยโดยโดย
มันมาแล้วคำนี้ไปแล้วหลายคนแล้วก็เขามาเบิ่งดอกไม้นำข่อยนะ
อ๋อ
ไปแล้วไปเจ็บเจ็บนะ
เอาเอาขอบ บขอบใจหลาย นี่มันหงนาหงนาหงนี้อีกเต็มหงหนึ่ง นี่ได้ปิ้งปลาพี่น้องบ้านนะ เป็นปลาเหล่าปลาให้สามสี่ตัวอึดเข้าสวยย้อน กินข้าวสวยก่อน ดังไฟปิ้งปลาลุงแซมมีปิ้งปลาบ้านนี้นะ นี่ลุงแซมดังไฟ ลุงรัด ปิ้งบดแล้วเนาะนะเนาะ
เออ
กินบดเนี่ยเขาเขา
อ้าวเขาสมมี
มีอ่ะ
ปีน
ลัดละ
ไปไปปีนว่ะ
มันสู้หูจักเบอร์เขาอยู่บ้านนั่นบอกเมียมันยามก็ยามมองยามยังก็ตกน้ำตรงนั้น
อ่าเมียมันไอ้เนี่ยบอกเพื่อน
ฮะ
เมียมันไอ้เนี่ยบอกเพื่อนมากเฮีย
มาแม่ละบอกว่ามันหาเฮียนนี่บ่เห็นมันสักเฮียนก็อยู่นี่เราบ่เห็นว่าซั่นว่า ยามมันตกน้ำตรงไหนไปยังคนพยานก็
เออเออเออ เดี๋ยวนะ
พ่อเขาหาอยู่เรื่องอยู่
ยังบอกใส่ห้วยเห็นนะป่านะควันเกลือใส่ห้วยปิ้ง
คือว่าเขาจะกันเกลือได้
มีมักพริกมักเผ็ดบ่
มันเพชรเห็นเอามานี้แล้ว มีแต่เกลือบางเพชรกระยามันเนาะ
อืม นี่พี่น้องเอ้ยมาหนาอึดเข้า กินกินเข้า ปลาแม่ป้าไปตึกปลามา
อืม
ตึกเบ็ดมาซิดเบ็ดมาให้เราให้นี่
ลองไปกินปะ
ลุงแซมก็ได้กินปลานี่แล้วกินช่วยนะ กินนำกันเด้อพี่น้องเด้อกินปลานำกันมื้อนี้นะ ดัง ปิ้งกัน เอา พี่น้องสุกแล้วปิ้งปลาสุกแล้วปันนี้เห็นบ่ แล้วปิ้งปลา
เออเขาบอกอยู่เออเออเราเขาฟังดีละเออมาหอเนี่ย
ลุงแซม แม่ป้าเอาปลาให้ลุงแซมนี่กินข้าวสวยลุงแซมมาแล้ว มานะ
เน้นฟัง
ข้าวสวยก็บ่ได้เอามามากิน
เออฟังเอาอีดวงนึง
มาลักกิน <laughs> มากินข้าวสวยเพิ่นแล้วเพิ่นเอาปลาให้แล้วลุงแซมมาปิ้ง ปิ้งแล้วกินกับ
เนี่ยก็สะดวกดี
ปิ้งกับพ่อหลวงสองคน
อ่าฉันไปกินสักกินกินหน่อยกินแบบนี้เนาะ
<laughs> กินปลาเอาเข้ามาก่อน นี่ข้าวกินปลาสำนี้
เด้อกินข้าวนำกันเด้อ
มาเด้อ เอฟ ซีทุกคนเด้อพี่น้อง
อยู่
เอฟ ซี ทุกคนมากินข้าวนำกันเด้อกินข้าวสวย
กินข้าวสวย
มานะ แล้วบ่ได้อัน เอายังมาข้าวสวยก็บ่เอามาเครื่องกินก็บ่เอามามากินเอากินหน้าเลย นี่ เอาลุงแซมกินข้าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เอา คลิปนี้ก็ยังหมดทำนี้นะพี่น้องเนาะลุงแซมมานากินข้าวสวยก่อน พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี